ไหนอีกทีได้ไหมคะ เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอ
ทุกวัน ทุกวัน
โอ้โห สุดยอดมากไหนตบมือให้นักร้องหนูหน่อยได้ไหมคะ บ้านอยู่ไหนคะพี่คะ อยู่นี่แหละจ้ะอยู่นี่แหละจ้ะนะคะเขาบอกเดี๋ยวไปออกงานกับหนูได้ไหมคะ จริงๆพี่เขาก็ตามไปทุกงานอยู่แล้วนะคะจริงๆก็มามามาร้องด้วยกันเลยก็ได้นะคะ ก็วันนี้หนูขอขอบคุณนะคะ บี แอล ที นะคะ Light and Sound ระบบเสียงดีมากเลยนะคะเสียงปรบมือหน่อยจ้า ขอบคุณนะคะแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์สวยๆนะคะขอบพระคุณมากๆทีมอะไรคะพี่ เจ เจ Show นะคะ เจ เจ Show ลพบุรีนะคะ เสียงปรบมือหน่อยจ้า เจ เจ Show ลพบุรีนะคะถ้าพี่ๆสวยแบบนี้เดี๋ยวครูหนูจ้างแน่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้เดินไปมาใช่ไหมคะบอกต้นข้าวแดนเซอร์สวย อ่าคุณครูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่ทางโซเชียลทุกๆแพลตฟอร์มนะคะขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ที่ท้าท่ามะกานะคะที่มาดูในกันวันนี้นะคะ ที่มาดูกันในวันนี้แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เสียงปรบมือให้เจ้าภาพอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวรอรับชมนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ พี่เต๋าสมชายเข็มกัดนะคะล่าสุดหนูเพิ่งพูดกับครูหนูไปนะคะบอกว่า อ่า ชอบพี่เต๋ามากเลยนะคะอยากเจอเพราะพี่เต๋าเท่แล้วก็หล่อมากเลยนะคะ เอฟ ซี พี่เต๋าเดี๋ยวหนูจะรอพี่เต๋านะคะถ้าไม่ดึกเกินไป จะอยากอยากจะถ่ายรูปกับพี่เต๋าสักหนึ่งรูปนะคะเพราะว่าเป็น เอฟ ซี พี่เต๋า ก็ฝากไว้สักนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่ามีพ่อพ่อแม่แม่นะคะสนับสนุนหนูเยอะมากๆเลยทาง Facebook อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็บางทีก็มีคนทักมาอะไรเงี้ยมาถามเยอะมากว่าแบบเฟซหนูอันไหนนะคะอันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอม ก็บางคนเขาไปรอดูหนูในโซเชียลอะไรเงี้ยนะคะแล้วไม่ได้ไป ก็เกิดความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะคะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เพจส่วนตัวหนูนะคะชื่อต้นข้าวสุปริยาวงเล็บเพจจริงนะคะวงเล็บด้วยนะคะเพจจริงแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะคะเป็นเพจหลักแจ้งคิวงานในการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะชื่อต้นข้าวสุปริยานะคะ หนูฝากสองเพจจริงไว้ด้วยนะคะสองเพจจริงไว้ให้ติดตามนะคะสุดท้ายแล้วก็ล่าสุดเร็วๆนี้เลยนะคะพบกับต้นข้าวสุปริยา Official นะคะ ช่อง Facebook ใหม่ของหนูนะคะซึ่งกำลังจะออนเร็วๆนี้นะคะกำลังถ่ายทำอยู่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้หนูขอทิ้งท้ายไว้ด้วยบทเพลงเตือนตัวเองเสมอนะคะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะตุ๊กตาหมีตามมาขอบคุณค่ะ ฝากผ่านโซเชียลหน่อยนะคะ พ่อแม่พี่น้องชลบุรีนะคะพรุ่งนี้เจอกันที่ชลบุรีนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจหนูกันเยอะๆนะคะ อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักคราวต้องร่วงลงได้อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่พลาดพลั้งร่วงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปรนปรา อย่าโออย่าโอว่าโตหรือดัง หากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหิม คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลืออย่าข้ามมาเห็นคนล้มแค่สมน้ำหน้าคนเซ่อเพราะหลายครั้งแล้วเราเออเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ คนถึงมีความชั่วเจ็ดหน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้องอย่ามองเห็นคนเป็นใครหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบสุดแผ่นดิน อย่าเย่ออย่าหยิ่งอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินเจอเมฆดิน ดังก็มีแต่คนลุ่มโอ โซ แล้วสามกับถูกยามหมิ่นคนดังคนดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน หน้าเวทีน่ารักมากๆเลย คนที่มีความชั่วเจ็ดหน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไร คนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังแล้วลืมพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นใครหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบสุดแผ่นดิน อย่าอย่าทำชิงชังอย่าคิดว่าดังและไอเดินกันเหมือนเมียกิน ดังก็มีแต่คนหุ้มโอ โซ และแซมก็ถูกยามหมิ่นคนดังคนดับอับจนก็คนเหมือนกันทั้งสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หากวันนี้นะคะ หนูผิดพลาดประการใดนะคะ หนูกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รักหนูน้อยๆนะคะ แต่ว่าขอให้รักนานๆนะคะ วันนี้หนูต้นข้าวสุปริยานะคะ และทีมงาน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณ
ขอถ่ายรูปกับ เอฟซีเอฟ
ได้เลยค่ะ
ซี น้องต้นข้าวค่ะมาหน้าเวทีเลยดีกว่านะ
ถ่ายรูปด้วยกันนิดนึงนะคะ
มาหน้าเวทีเดี๋ยวเซลฟี่ไปพร้อมๆกันกับน้องต้นข้าวนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ที่โต๊ะด้วยเนาะท่านใดที่สะดวกมาด้านหน้าเวทีมาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ โอ้โหน้องต้นข้าวได้มอบบทเพลง
ข้างหลังยกมือหน่อยนะคะ ไม่เห็น
อ่า
เดี๋ยวไม่เห็นนะคะ
ขอมือเป็นกำลังใจ
หนึ่ง สอง สาม โอ้พี่เดือนมาแล้วนะคะ
อ่าพี่เดือนบอกว่า
เสียงปรบมือให้พี่เดือนหน่อยจ้า ขึ้นเวทีสวยมากเลยนะคะ
พี่เดือนบอกว่าถูกใจเหลือเกินขอมอบรางวัลให้กับน้องต้นข้าวสุพิดานะคะ โอ้โหได้หอมด้วย
ขอบคุณค่ะ ปีหน้ามาใหม่นะคะ
ค่ะ
จะมาดูหนูอีกไหมคะเนี่ย ขอภาพกับพี่เดือน สักนิดหนึ่งนะคะ
อ่าเดี๋ยวขอถ่ายภาพกับพี่เดือนเนาะเป็นการส่วนตัวใช่ไหมคะด้านบนเวทีเลย อ่า
พี่แบงค์คะรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ พี่แบงค์อยู่ข้างหลังหนูคือคนไหนคะ
พี่แบงค์อยู่ไหนคะพี่แบงค์
อ๋อพี่แบงค์ค่ะก็ก็ก็มองหา
พี่แบงค์บอกพี่แบงค์อยู่ข้างหลังครับ
พี่เดือนถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกกล้องหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เดือนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณพี่เดือนด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะหนูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เตรียม ให้น้องต้นข้าวสุปิยาอีกครั้งหนึ่งนะคะน่ารักมาก